เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมอัปเดตข่าวสารของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งณขณะนี้ก็เดินทางถึงประเทศอินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อลงสนามนัดชิงชนะเลิศนัดแรกกับทีมชาติอินโดนีเซีย ในวันที่ 14 ธันวาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับเมืองทองทีวีของเราก็ต้องขอบคุณภาพข่าวจากทีมงานฟุตบอลสยามทีวี สื่อในเครือบริษัทสยามสปอร์ตมากๆนะครับที่ส่งผู้สื่อข่าวและช่างภาพไปตามติดขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราถึงประเทศอินโดนีเซียครับ ทีมชาติไทยของเราเดินทางถึงประเทศอินโดนีเซียช่วงเวลา 12:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับนี่คือภาพบรรยากาศที่สนามบินโซกาโนฮัตตาซึ่งมีกองเชียร์ชาวอินโดนีเซียนะครับที่ชื่นชอบนักเตะทีมชาติไทยของเราก็มารอต้อนรับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยอย่างอบอุ่นนะครับหลังจากนั้นนะครับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยก็จะเดินทางจากสนามบินโซกาโนฮัตตาเพื่อเดินทางไปยังโรงแรมแอสตันเซ็นทรัลเลครีสอร์ทนะครับซึ่งอยู่ในเมืองโบกอนะครับก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง ซึ่งโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็จะเปลี่ยนแผนในเรื่องของการฝึกซ้อมช่วงเย็นวันนี้นะครับเนื่องจากเดินทางเหนื่อยล้าก็จะให้นักเตะยืดเส้นยืดสายเบาๆภายในโรงแรมที่พักเท่านั้นนะครับ และนี่นะครับก็คือการอัปเดตความเคลื่อนไหวของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยที่ประเทศอินโดนีเซียแฟนคลับ FC ของแต่ละคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเมื่อพวกเขาเดินทางถึงประเทศอินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ